ตอนนี้เนี่ย คุณสนธิเนี่ยออกมาเนี่ยมีใจรักชาติใช่ไหมผมเชื่อว่าใช่ผมมั่นใจว่าใช่ แต่มันจะทำให้แก้ไขปัญหาไหมผมว่าไม่ได้แก้ไขปัญหา นะครับ มันจะยิ่งเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองสร้างความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นมีวิธีอื่นไหมมี นะครับ แต่ที่น่าสนใจคืออุ๊งอิ๊งจะอยู่ถึงคุณสนธิออกมาขับไล่หรือเปล่าแต่สำหรับผมคิดว่าม็อบคงไม่ทันออกมาอุ๊งอิ๊งคงจะไปก่อนอย่าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของม็อบ นะที่คราวนี้คุณสนธิลิ้มทองกุลก็ประกาศชัดเจนนะว่าจะเอาม็อบมาบนถนนแล้วก็จะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตในการทำม็อบ
เอางี้ดีกว่า คุณไม่ต้องสืบหรอก เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังผมจะทำอะไรบ้าง และผมก็ไม่เคยผิดคำพูดผม ก่อนสิ้นปีนี้หรือต่อต้นปีหน้าเนี่ยผมจะทำ3 เรื่อง คุณจดไว้ดีๆนะแล้วคุณไปทำงานนายคุณนะ แล้วก็ไม่ต้องดักฟังโทรศัพท์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ เรื่องแรกผมจะไปยื่นหนังสือที่ นายกรัฐมนตรี ให้โปรดกรุณา ติดตามเรื่องราวที่ผมถูกลอบยิงเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2552 ไม่จบสิ้นสักทียังหาคนร้ายไม่ได้มีแต่หมายจับ เรื่องที่สอง เรื่องไอ้หม่องทั้งหลาย เรื่องพม่า ผมจะไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีอีกว่า ทำไมเราถึงมีพม่าเต็มเมืองที่ไม่ถูกกฎหมาย เรื่องที่สามเนี่ยต้องประมาณไตรมาสแรกปีหน้า เพราะผมจะปล่อยรัฐบาลนี้ทำงานสักพักหนึ่ง ครับฮะ พอพักหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีความเละเทะตรงไหน ไม่เข้าที่เข้าทางตรงไหนผิดจริยธรรมตรงไหน ผมจะรวบรวมทั้งหมดเลย ว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ควรจะอยู่ต่อไป เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคือการซ้อมเดิน เรื่องที่สามคือการเดินจริง ผมบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าไทยไทมส์เป็นมรดกชิ้นสุดท้าย ที่ผมจะทิ้งเอาไว้ให้กับสังคมไทย แต่การจัดการเดินนั้นจะเป็นการเดินครั้งสุดท้ายในชีวิตของผม
ว่าจะขอรวมมวลชนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเดินหน้าเพื่อที่จะขับไล่รัฐบาล แล้วก็ทวงถามให้ตามหาคนที่ยิงคุณสนธิเมื่อปี 52 เนี่ยค่ะ กลัวกับม็อบที่จะเกิดขึ้นต้นปีไหมคะ
เพิ่งทำงานได้เดือนเดียวเอง จะไล่แล้วเหรอ จะไล่แล้วเหรอคะ
อย่างนี้
อย่าเพิ่งไล่เลยค่ะ
คุณสนธิเขาต้องการอะไรลึกๆไหมคะแบบนี้ที่เขาหย่อนมา3ข้อแบบนี้
ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณสนธิเลยนะคะ
พร้อมคุยไหมคะถ้าคุณสนธิเขาอยากจะ
ก็พร้อมอยู่แล้วค่ะ วันนี้เราเป็นรัฐบาลเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดคุยกับ ทุกภาคส่วนอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การทำให้ประเทศชาติสงบสุขเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสงบสุขเนี่ยประเทศคนไทยมีความสุขแล้วเนี่ยต่างประเทศก็จะมาลงทุนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สำคัญค่ะ
ท่านนายกคิดว่าการลงถนน
พร้อมคุยท่านนายกจะพร้อมคุยในลักษณะยังไงคะเป็นการเดินสายไปคุยหรืออะไรยังไงหรือว่าจะนัดรับฟังความคิดเห็น
แนะนำหน่อยค่ะยังไงดี
ไม่บังอาจค่ะต้องเป็นความเห็นของพรรคการเมืองค่ะว่าจะไปรูปแบบไหน
แนะนำหน่อยค่ะให้ประเทศชาติสงบสุขช่วยกันด้วยยังไงดีนะคะได้หมดพร้อมเพราะว่าไม่พร้อมมีเรื่องอยู่แล้วนะคะไม่คิดจะว่าจะไปสู้อะไรที่มันไม่ใช่นอกเหนือจากนี้คือจริงๆแล้วตัวของดิฉันเองแล้วก็รัฐบาลด้วยนะคะโฟกัสในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่าเชื่อจริงๆว่าถ้าเศรษฐกิจดีคนไทยมีฐานะที่รวยขึ้นสบายขึ้นมูดทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็เราก็จะไม่ได้อยากจะมีเรื่องหรืออะไรเพราะว่าเราก็ต้องรู้สึกว่า ถ้าประเทศชาติมันดีมันพร้อมเดินต่อเศรษฐกิจมันไปก็ นั่นแหละคือสิ่งที่มันก็อยากให้เป็นนะคะ
ท่านนายกคิดว่าการที่นำคนลงถนนเนี่ยมันเป็นการเมืองแบบเก่าการขับไล่แบบเก่าในขณะที่การเมืองของเรามันก็เป็นการเมืองที่สร้างสรรค์แล้วอย่างนี้ไหมคะในมุมมองท่านนายก
ไม่ได้คิดเรื่องการลงถนนเลยอะค่ะก็คิดว่าถ้าจริงๆต้องขนาดถึงว่าลงถนนกันจริงมาคุยกันก่อนก็ได้นะคะว่าปัญหาคืออะไร แล้วก็คิดว่าทุกอย่างมันน่าจะคุยกันได้อะค่ะเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ความเกลียดชังหรือว่าความรุนแรงเข้าหา คิดว่าทุกท่านคุยกันได้อยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าจริงๆวันนี้เราเป็นตัวอย่างนะเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มาจากหลายพรรคเราก็คุยกันได้นะคะโอเคขอบคุณมากทุกคน
เป็นเพราะมาจากตระกูลชินวัตรหรือเปล่าคะเพราะว่าท่านนายกก็เพิ่งบริหารราชการได้เพียงเดือนเดียวเองอะค่ะ
อะไรนะไม่ได้ยิน อะไรนะอีกทีได้ไหม
เป็นเพราะตระกูลชินวัตรหรือเปล่าคะที่เขาคิดอยากจะลงถนนเพราะว่าท่านนายกก็เพิ่งมาบริหารราชการได้เพียงเดือนเดียวเองในสิ้นปีก็ไม่กี่เดือนเองอะค่ะ
ก็ งั้นถ้าสมมติว่า ปี 2019 ที่แต่งงานไปถ้าเปลี่ยนนามสกุลอาจจะไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ก็ไม่อยากให้มีเรื่องนะคะ
ท่านนายกขอท่านในฐานะหัวหน้าพรรคขอเรื่องท่
ขอบพระคุณทุกท่านมาก
เรื่องค่าเงินบาทค่ะเรื่องค่าเงินบาทได้มีการพูดคุยหรือว่ามีความคืบหน้าหรือยัง
านวิสารได้ไหมคะ ขอ
ยังมีอีกหลายเรื่องค่าแรงด้วยท่านนายก
ค่ะเดี๋ยวให้ความตอบอีกทีนะคะ
ท่านนายกเรื่อง
ดิฉันสงสัยค่ะไม่ว่าทั้งฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลอย่างที่บ้านเมืองกำลังเดือดร้อนแสนสาหัสทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเราไม่เห็นกุลีกุจอช่วยเหลือประชาชนก่อนน้ำท่วมระหว่างน้ำท่วมแล้วก็หลังน้ำท่วมนะคะแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะคะฝ่ายฝั่งส้มก็ดอดเข้าไปยื่นหนังสือเพื่อแก้รัฐธรรมนูญหรือมาตรฐานจริยธรรม ไม่ใช่ข้อเดียวนะทั้งระบบรวมทั้งกำลังจะบั่นทอนอำนาจของปปช.ในการตรวจสอบจริยธรรมด้วยอันนี้ฝ่ายค้านแล้วเรามาดูฝ่ายรัฐบาลนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฝ่ายรัฐบาลเขาก็บอกว่าลุยเต็มสูบกล่อมหัวหน้าพรรคร่วมล็อบบี้สวแก้รัฐธรรมนูญโละจริยธรรมสุดซอย แล้วก็เตรียมที่จะนัดพรรคร่วมมาหารือกันเรื่องนี้ ดิฉันคือหนึ่งเสียงในการโหวต ลงมติรัฐธรรมนูญปี 2560 ดิฉันขอตั้งคำถามทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลว่าพวกคุณกำลังทำอะไรกันแล้วมาตรฐานทางจริยธรรมมันเสียหายตรงไหนที่คุณกำลังจะแก้คุณจะทำอะไรคุณนึกถึงประชาชนด้วยต่อให้มีการลงมติใหม่อีกครั้งมันจำเป็นหรือไงที่จะต้องมาแก้ไขมาตรฐานทางจริยธรรมพวกคุณกลัวอะไรกันแค่คุณทำความดีแค่คุณตั้งอยู่ในความถูกต้องแค่คุณมีศีลธรรมแค่นี้มาตรฐานตัวนี้มันก็เป็นเกราะป้องกันทำให้สภาของเราสูงส่งสวยงามได้คนดีๆที่มีมาตรฐานทางจริยธรรมเข้ามาทำงาน คุณอย่าทำให้เราคิดว่ามาตรฐานทางจริยธรรมของพวกคุณตกต่ำจนคุณจะต้องแก้ไขขอเรียกร้องให้ประชาชนทุกคนนะคะมายืนรวมข้างประชาชนเพื่อไม่ให้มีการแก้ไขมาตรฐานทางด้านจริยธรรม
คุณสนธิได้จัดเวทีขึ้นมานะครับการจัดเวทีขึ้นมามีคนร่วมรอบนี้ก็มีกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเข้าร่วมประมาณ600คน3ประการที่คุณสนธิบอกไว้นะครับและข้อสุดท้าย ก็คือจะออกมาชุมนุมประท้วงขับไล่อุ๊งอิ๊ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจริยธรรมนะครับทางการเมืองเป็นปัจจัยสำคัญในขณะที่อุ๊งอิ๊งก็บอกว่าไม่อยากมีเรื่องยังไม่พร้อมจะมีเรื่อง และพร้อมที่จะทำการพูดคุย แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือที่ผ่านมาคุณสนธิเคยบอกว่าไม่เอาแล้วโดนหลอกนะครับไม่อยากเป็นเครื่องมือของใครทางการเมืองอีกนะครับคราวนี้คุณสนธิพลิก กลับมา จะ จัดม็อบอีกครั้งหนึ่งและบอกว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต ที่ผ่านมาคุณสนธิก็บอกว่า อโหสิกรรมไม่ฝั่งทักษิณนะตอนนี้ไม่อโหสิกรรมแล้ว <laughs> เคยอโหสิกรรมมาก่อน นะครับเอาละมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ การจัดม็อบเป็นการแก้ปัญหาไหมที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา 20 ปี การแก้ไขปัญหาด้วยการใช้ม็อบการแบ่งสีเสื้อ สิ่งที่ตามมาคือมีผู้ได้รับบาดเจ็บล้มตาย และคนพิการไปจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสื้อเหลือง กลับกลายเป็นเครื่องมือของนักการเมืองและพรรคการเมือง นะครับถามผมว่าเห็นด้วยในการที่จะจัดม็อบไหมผมไม่เห็นด้วยนะ นะครับเพราะมันเป็นเรื่องของนักการเมืองพรรคการเมืองไม่กี่คน กลุ่มที่เคยต่อต้าน นะฮะ ยิ่งลักษณ์ วันนี้เป็นไงฮะ อย่างพรรครวมไทยสร้างชาติ ขิง ลูกกำนันสุเทพ นะหันไปให้การสนับสนุน อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี และเข้าร่วมรัฐบาลด้วยนะครับ แกนนำกปปส.ต่างๆนะก็ไปเข้าร่วม กับอุ๊งอิ๊งในการจัดตั้งรัฐบาล ก่อนหน้านั้นก็ไปร่วมกับเศรษฐาทวีสินในการจัดตั้งรัฐบาลไม่ต้องบอกแล้วนะ ว่าคนที่ได้ประโยชน์เป็นนักการเมืองและพรรคการเมือง นะครับถามผมว่ามีความจำเป็นจะต้องจัดม็อบไหมไม่มีความจำเป็น มีวิธีอื่นไหมมีวิธี108,900ดูวิธีไหนฮะก็ดูวิธีการจากไปของเศรษฐาทวีสินจากไปอย่างสงบ ไม่มีม็อบแม้แต่คนเดียวบนท้องถนน ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ไม่มีผู้ล้มตาย นะครับไม่มีคนพิการอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตลอด20 ปีที่ผ่านมา ตลอด92 ปีที่ผ่านมาบทเรียนของไทยทางการเมืองเชิงการเปลี่ยนแปลงจะใช้ม็อบเป็นเครื่องมือสำคัญ ถามว่าตอนนี้เนี่ย คุณสนธิเนี่ยออกมาเนี่ยมีใจรักชาติใช่ไหมผมเชื่อว่าใช่ผมมั่นใจว่าใช่ แต่มันจะทำให้แก้ไขปัญหาไหมผมว่าไม่ได้แก้ไขปัญหา นะครับ มันจะยิ่งเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองสร้างความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นมีวิธีอื่นไหมมี นะครับ แต่ที่น่าสนใจคืออุ๊งอิ๊งจะอยู่ถึงคุณสนธิออกมาขับไล่หรือเปล่าแต่สำหรับผมคิดว่าม็อบคงไม่ทันออกมาอุ๊งอิ๊งคงจะไปก่อนอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โฮ จองเข้ามาจองเข้ามาจองเข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพจองเข้ามาจองเข้ามาจองเข้ามาร่วมทอดกฐิน ที่วัดจันทร์ส่องหล้า หลังออกจากคุกโรงบาลชั้นที่14รีบตั้งรีบมีรัฐบาลการเมืองโสโครก โผล่หัวจากเงาตั้งลูกสาวให้เป็นนายก มอบมรดกตราบาปให้ชนชาติไทย คนโกงคนกินชื่อทักษิณกลับมีอำนาจ สร้างความอุบาทวิบัติทั้งหน่อทั้งแนว เรายอมก้มหัวกลัวมันต้องอยู่เหมือนแมว เดินกันเป็นแถวโหหิวมาทอดกฐิน โห ชาวกองทัพธรรมก็มาชาวคอปทก็มานักศึกษาอาชีวะก็มาสปปสก็มา ร่วมทำบุญ วัดจันทร์ส่องหล้า ต้นตระกูล ราชานาเลียม ตอนนี้เปลี่ยนชื่อมาเป็นคางเหลี่ยม